บทที่150ในช่วงปลายเดือนสิงหาคมสภาพอากาศเริ่มเย็นลงในที่สุด และในที่สุดนางฮวงซึ่งถูกตัดสินให้กักบริเวณ4 เดือน ก็ถูกปล่อยตัวในที่สุด นางฮวงถือว่าสามารถยืดหยุ่นสถานการณ์ได้ จึงคุกเข่าลงต่อหน้านางซูพร้อมกับหน้าห้องที่เต็มไปด้วยญาติผู้หญิง ในฐานะลูกสาวของนางฮวง หนานกงหลินย่อมไม่กล้าที่จะยืน เธอคุกเข่าลงข้างนางฮวง ท่านแม่ลูกสะใภ้สำนึกถึงความผิดพลาดของเธอจริงๆนางฮวงสวมกระโปรงผ้าเรียบๆโดยมีสีหน้าซีเซียวบนใบหน้าของเธอ และก้มศีรษะลง3 ครั้งติดต่อกัน ท่านย่า ท่านแม่รู้แล้วจริงๆว่าเธอผิด โปรดยกโทษให้เธอในครั้งนี้ หนานกงหลินช่วยนางฮวงร้องขอความเมตตา สะใภ้ฮวงคุณรู้จริงๆหรือว่าคุณผิด ใบหน้าของนางซูมืดมนราวกับน้ำ และดวงตาของเธอก็กวาดมองนางฮวงอย่างเฉียบแหลม ลูกสะใภ้ตระหนักถึงความผิดพลาดแล้วจริงๆลูกสะใภ้เสียใจจริงๆที่ผิดคำสั่งสอนของท่านแม่ นางฮวงยังคงคุกเข่าปกปิดใบหน้าและร้องไห้สะอึกสะอื้น หนานกงเย่มองดูคำสารภาพพลางร้องไห้ของนางฮวงด้วยสายตาที่เย็นชา และเยาะเย้ยอยู่ในใจ คงจะดีถ้านางฮวงรู้ว่าเธอผิดจริงๆ แต่ถ้าเธอกล้าที่จะแกล้งแสดงความเสียใจและหาทางแก้แค้น เธอจะไม่มีวันใจอ่อนและปล่อยไปอย่างง่ายดาย ใบหน้าของนางซูอ่อนลง ลุกขึ้นคงจะดีถ้าคุณตระหนักถึงความผิดพลาดของคุณ นี่คือการลงโทษ หนานกงเย่รู้มานานแล้วว่านางซูจะไม่รั้งนางฮวงสำหรับความผิดครั้งต่อไป ดังนั้นจึงไม่มีการรบกวนในใจของเธอ เมื่อหนานกงหลินได้ยินสิ่งนี้เธอก็ยิ้มแย้มแจ่มใส กล่าวคำขอบคุณและชมเชยเป็นชุด และหนานกงหลินช่วยประคองนางฮวงให้ยืนขึ้น จากนั้นแม่และลูกสาวก็นั่งประจำที่ อี้หลิงสาวใช้ของนางฮวงกำลังยุ่งอยู่กับการเสิร์ฟชาร้อนให้เจ้านายของเธอ นางฮวงหยิบถ้วยชาขึ้นมา และใช้การเคลื่อนไหวของเธอ เพื่อซ่อนสายตาที่เธอมองดูแม่และลูกสาวของนางหลิน ความขุ่นเคืองในดวงตาของเธอดูเหมือนจะเต็มด้วยพิษ เธอไม่รู้เลยว่าทั้งหมดนี้ถูกมองเห็นโดยนางซูและหนานกงเย่ นางซูไม่ได้พูดอะไร เธอไม่ได้ให้ความสำคัญกับเรื่องเล็กน้อยนี้อย่างจริงจัง แต่หนานกงเย่ดูเหมือนจะกลัว เธอส่ายมือขวาและถ้วยชาในมือก็ตกลงไปที่พื้น มีพรมขนแกะหนาปูอยู่บนพื้นถ้วยชาจึงไม่แตก แต่ชาก็เปื้อนพรม นางซูอดไม่ได้ที่จะขมวดคิ้วความไม่พอใจแวบขึ้นมาในใจของเธอ พรมขนแกะเคียวลายเมฆมงคลนี้เป็นที่ชื่นชอบของนางซู เพราะแกะเคียวชนิดนี้เป็นแกะชนิดหนึ่งที่พบในถิ่นทุรกันดารทางตะวันตกเฉียงเหนือ มีเขาเหมือนเคียวและมีขนเหมือนเมฆซึ่งมีจำนวนน้อยมาก คุณภาพขนเป็นที่โปรดปรานของเมืองหลวง พรมผืนใหญ่คลุมทั้งห้องได้ และมีเพียงนางซูเท่านั้นที่สามารถซื้อมันได้ ในคฤหาสน์หนานกงแห่งนี้ จู่ๆนางซูก็วางถ้วยชาลงแล้วพูดด้วยน้ำเสียงเย็นชา อาเย่มีอะไรผิดปกติกับคุณ ใบหน้าของหนานกงเย่เต็มไปด้วยความตื่นตระหนกราวกับกระต่ายที่หวาดกลัว และเธอก็พูดด้วยน้ำเสียงหวาดกลัว โปรดยกโทษให้เย่เอ๋อด้วยท่านย่า หลานสาวตกใจมากตอนนี้เลยจับถ้วยชาไม่แน่น เมื่อเธอพูดเสียงของเธอก็เริ่มสั่น แน่นอนว่านางซูรู้ว่าอะไรทำให้หนานกงเย่หวาดกลัว แต่เนื่องจากเธอเพิ่งสัญญาว่าจะละเว้นโทษนางฮวง เธอจึงไม่ต้องการที่จะมีปัญหาในเรื่องเล็กน้อยเช่นนี้อีก เมื่อเธอกำลังจะเบี่ยงเบนความสนใจของหนานกงเย่ด้วยคำพูดของเธอ ก็เห็นหนานกงเย่ยืนตัวสั่นเล็กน้อยลุกขึ้น อาสะใภ้สามอย่าโทษแม่ของฉันเลย หนานกงเย่มองดูนางฮวงด้วยความกลัว ดวงตาของเธอแดงก่ำและเธอก็กำลังจะร้องไห้ สิ่งที่เกิดขึ้นครั้งที่แล้วเป็นความผิดของฉันทั้งหมด ฉันไม่ได้คาดหวังสิ่งนี้ว่าจะเกิดขึ้น เหตุผลที่อาสะใภ้สามเข้ามาเกี่ยวข้อง ก็เพราะว่าฉันยังเด็กและไม่รู้คิดที่ดี เป็นเพราะฉันเองที่เป็นเหตุให้ท่านย่าลงโทษอาสะใภ้สาม โปรดอย่าตำหนิแม่ของฉันเลย เธอพูดดูน่าสงสารและกตัญญูมาก คุณ นางฮวงโกรธมากกับคำพูดของหนานกงเย่ จนปลายนิ้วของเธอสั่น และหัวใจของเธอรู้สึกราวกับว่ามีก้อนหินกดทับเธอ เอาล่ะ นางซูพูดอย่างเย็นชา เมื่อกี้หนานกงเย่ไม่ได้พูดอะไร นางซูก็ยังไม่ได้คิดถึงเรื่องนี้ เธอคือผู้ที่เสนอให้มีการลงโทษด้วยการกักบริเวณ แต่ตอนนี้นางฮวงไม่พอใจกับแม่สามีของเธอหรือไม่ บทที่151สะใภ้สามหากคุณไม่พอใจฉัน โปรดกลับไปที่ห้องของคุณและทบทวนดูอีกสัก 2-3 วัน คำพูดของซูได้ผลไม่น้อยไปกว่าประกาศสิทธิ์ในคฤหาสน์หนานกง นางฮวงรู้สึกเพียงเสียง ปัง ในหัว ใบหน้าของเธอแสดงความตื่นตระหนก และเธอก็คุกเข่าลงอีกครั้งพร้อมกับพูดด้วยน้ำเสียงสั่นเทา ลูกสะใภ้ไม่กล้า เธอไม่พอใจในใจจริงๆ แต่เธอไม่กล้าแสดงออกมาในเวลานี้ หนานกงหลินกังวลราวกับมดบนหม้อไฟ ในที่สุดแม่ก็ถูกปล่อยตัวแล้วจะกลับไปโดนกักอีกได้ยังไง ในช่วงเวลานี้เธอไม่ได้รับความช่วยเหลือจากนางห่วง เพื่อสนับสนุนและช่วยเหลือเธอ และชีวิตของเธอก็เหมือนกับการถูกทอดในน้ำมันซึ่งเป็นเรื่องยากมาก เมื่อนางซูเห็นว่านางห่วงยอมจำนนโดยสิ้นเชิง เธอก็หยุดคุกคามและพูดอย่างใจเย็น เอาล่ะลุกขึ้นกันเถอะ จากนั้นเธอก็ข้ามเรื่องนี้ไปและพูดคุยเกี่ยวกับหัวข้ออื่นๆ เมื่อเห็นสิ่งนี้ทุกคนก็แสร้งทำเป็นลืมว่าเกิดอะไรขึ้นเมื่อกี้ และเริ่มพูดคุยตามคำพูดของนางซู นางห่วงนั่งลงที่ตำแหน่งเดิม แต่รู้สึกละอายใจโกรธและอับอายอย่างยิ่ง สมาชิกครอบครัวหญิงที่อยู่ในนี้ มองเธอเหมือนกำลังดูเธอถูกดุ ซึ่งทำให้เธอสั่นไปทั้งตัว เธอมีหน้าตาที่ดีอยู่เสมอ แต่เมื่อมีคนเห็นเธอถูกดุ เธอก็รู้สึกเหมือนถูกแทงด้วยเข็ม หนานกงหลินค่อยๆหยิบถ้วยชาขึ้นมา และไอน้ำสีขาวที่ลอยขึ้นมาปกคลุมดวงตาของเธอ ซ่อนความขุ่นเคืองไว้เบื้องหลังเธอ หนานกงเย่ ทั้งหมดเป็นเพราะคุณที่ทำให้แม่ของฉันเสียหน้าในบ้านหลังนี้ หลังจากออกมาจากที่ของนางซูสะใภ้ทั้งหมดก็กลับไปที่ลานบ้านของตน และเด็กผู้หญิงหลายคนก็ไปที่โรงเรียนตามปกติ วันนี้อาจารย์กำลังจะสอนฉิน ในห้องเล็กๆควันพร่ามัวลอยขึ้นมาจากกระถางธูปดอกบัวเครื่องปั้นดินเผาที่อยู่ตรงมุมห้อง และมีโต๊ะฉิน4 หรือ 5 ตัววางด้วยไม้พาวโลเนียอันหรูหรา นี่เป็นส่วนเสริมใหม่ที่นางซูสั่งเมื่อไม่นานมานี้ บรรยากาศในห้องฉินเงียบสงบและเคร่งขรึม หลังจากที่หนานกงเย่และคนอื่นๆเข้ามา พวกเขาไม่กล้าพูดเสียงดัง ฟังอยู่ครูสอนฉินกล่าวว่าการเรียนฉินเป็นเรื่องของการปลูกฝังอุปนิสัยทางศีลธรรมในการเล่นฉิน เราจะต้องสงบสติอารมณ์ซึ่งจะสะท้อนให้เห็นในเสียงฉิน การทำสมาธิต้องใช้บรรยากาศที่เงียบสงบ เมื่อเวลาผ่านไป หลายคนคุ้นเคยกับการไม่พูดอะไรสักคำและนิ่งเงียบขณะเรียนฉิน ตามปกติแล้วหนานกงเย่เดินไปที่โต๊ะฉินตามปกติของเธอ และกำลังจะลองเล่นดนตรี แต่เธอรู้สึกเหมือนมีสายตาที่จ้องมองเธอราวกับงูพิษอยู่ไม่ไกล เธอแสร้งทำเป็นเงยหน้าขึ้นอย่างสบายๆ และเห็นหนานกงหลินรีบถอนสายตาและก้มศีรษะลงอย่างซ่อนเร้น นี่ไม่เหมือนนิสัยของหนานกงหลิน ด้วยบุคลิกของเธอถึงแม้เธอจะไม่มาทะเลาะด้วยตรงๆ เธอก็จะแสดงความไม่พอใจโดยไม่ลังเลใจ หนานกงเย่เริ่มสงสัย เธอถอนสายตาและหดมือที่อยู่ห่างจากสายไม่ถึง1 นิ้วอย่างใจเย็น เธอมองดูใกล้ๆแน่นอนว่าเธอพบเข็มที่บางมากบนฉิน ใกล้เคียงกับสีของตัวฉินมาก และเป็นเรื่องยากที่จะมองเห็นโดยไม่มองอย่างใกล้ชิด หากพฤติกรรมของหนานกงหลินไม่แจ้งเตือนเธอในตอนนี้ เธออาจถูกแทงระหว่างการเทียบระดับเสียง เมื่อสักครู่นี้หลังจากทักทายนางซูแล้ว หนานกงหลินก็รีบออกมาและมาที่ห้องฉินก่อน ตอนนั้นหนานกงเย่รู้สึกแปลกๆในใจเล็กน้อย หนานกงหลินไม่ชอบเรียนฉิน นี่เป็นครั้งแรกที่เธอไปเรียนฉินแบบเร่งรีบและกระตือรือร้น ปรากฏว่านี่คือสิ่งที่เธอคิดไว้ หนานกงเย่บิดเข็มแล้วใส่ไว้ในแขนเสื้อของเธอ และเดินไปที่หนานกงเฉิงซึ่งอยู่ข้างๆหนานกงหลิน และพูดคุยกับเธอเกี่ยวกับคำถามจากชั้นเรียนที่แล้ว หนานกงเฉิงเหลือบมองเธอและดูแปลกใจเล็กน้อย แต่ก็ยังอธิบายให้เธอฟังอย่างอดทน ร่างของหนานกงหลินที่อยู่ด้านข้างแข็งทื่อราวกับหิน จ้องมองทั้งสองคนด้วยสีหน้าไม่เป็นธรรมชาติ จนกระทั่งหนานกงเย่กลับมายังที่ของเธอเธอก็รู้สึกโล่งใจ หนานกงเย่มองไปที่หนานกงหลินด้วยรอยยิ้ม น้องหญิงสี่ดูกังวลมากเหรอ ฉันแค่จะถามคำถามพี่หญิงใหญ่2-3 ข้อ หนานกงหลินตะคอกอย่างเย็นชา ฉันไม่เข้าใจสิ่งนี้ฉันไม่รู้ว่าคุณมาพูดอะไร ในคาบเรียน พูดจบเธอก็หันหน้าไปทางอื่นอย่างเหยียดหยาม ราวกับว่าเธอตั้งใจที่จะมีสมาธิกับการเรียน หนานกงเย่ไม่สนใจคำพูดของเธอ เธอสัมผัสแขนเสื้อที่ว่างเปล่าของเธอพร้อมรอยยิ้มบนริมฝีปากของเธอ เธอบรรลุเป้าหมายแล้ว และสิ่งเดียวที่เธอต้องทำคือรอดูการแสดงที่ดี หลังจากนั้นไม่นานฟางอยู่ก็มาตรงเวลาของเขาก็ตามปกติ ด้วยสีหน้าสงบและพูดว่า เด็กๆวันนี้ฉันจะให้คุณเล่นเพลงที่คุณคิดว่าคุณถนัดที่สุดให้ฉันฟัง เพื่อดูว่าคุณได้เรียนรู้อะไรบ้างในช่วงนี้ นักเรียนต่างตอบรับพร้อมกัน คนแรกคือหนานกงเฉิง เธอยืดหลังอย่างมั่นใจและเล่นเพลง ดอกบัวน้ำ ที่เล่นในวันนั้นที่คฤหาสน์เอินกัวกงอีกครั้ง เธอเล่นได้ดีขึ้น หนานกงเย่คิดอย่างเฉยเมยว่า ถ้าไม่มีเธอ หนานกงเฉิงคงจะกลายเป็นผู้นำในหมู่เด็กผู้หญิงในวัยเดียวกันอย่างรวดเร็ว ไม่เลวเลย ฟางหยูมองดูลูกศิษย์ที่ภาคภูมิใจของเขาด้วยรอยยิ้มในดวงตา แล้วพูดว่า คุณทำได้ดีมาก ด้านทักษะฉินพัฒนาขึ้นมาก แค่ขาดอารมณ์เล็กน้อยและต้องการการฝึกฝนเพิ่มเติม หนานกงเฉิงรู้ดีว่านี่คือคำชมสูงสุดที่เธอจะได้รับจากฟางหยู ปรมาจารย์ทางด้านฉิน เธอจึงรู้สึกภูมิใจเธอก้มหัวแล้วพูดว่า ขอบคุณอาจารย์สำหรับคำแนะนำ ศิษย์จะเชื่อฟังคุณ คนที่สองคือหนานกงหยาน แม้ว่าเพลงที่เธอเล่นจะเรียบง่ายแต่เธอก็สามารถจบมันได้อย่างราบรื่น ถือว่ามีความก้าวหน้าขึ้นและได้รับคำชมจากฟางหยู หนานกงเย่เป็นคนต่อมา เธอเล่นเพลง ชิงฉวนหยิน หลังจากจบเพลงเสียงตบมือก็ก้องอยู่ในหูของเธอเป็นเวลานาน ฟางหยูพยักหน้าอย่างเห็นด้วย เสียงที่ดังก้องกังวานงานชิ้นนี้เล่นได้ดีมาก เขาคิดกับตัวเองด้วยความพึงพอใจ หนานกงเย่คนนี้มีความสามารถพิเศษในด้านทักษะฉิน เห็นได้ชัดว่าเธอยังเด็กและยังขาดประสบการณ์ แต่ดูเหมือนว่าเธอจะเกิดมาเพื่อเล่นฉิน ในที่สุดก็มาถึงหนานกงหลิน โดยมีหนานกงเฉิงและหนานกงเย่อยู่ข้างหน้า แถมเธอมีความปรารถนาอยู่ในใจ ให้ตายเถอะฉันไม่เข้าใจเลยว่าทำไมหนานกงเย่ถึงไม่เป็นไร ทั้งที่เธอยุ่งกับฉินของหนานกงเย่แล้วก็ตาม ความคิดที่น่าละอายของหนานกงหลินสะท้อนให้เห็นโดยตรงบนฉินของเธอ เธอเล่นเพลงรองที่สบายๆได้ดีมาก และเมื่อถึงจุดสำคัญเสียงฉินก็หยุดลงทันที อะ หนานกงหลินร้องออกมาด้วยความเจ็บปวด และจู่ๆก็ดึงมือขวากลับเพียงเพื่อได้ยินเสียง เจิ้ง แล้วสายฉินก็ขาด หนานกงหลินมองที่ปลายนิ้วของเธอโดยมีเลือดหยดหนึ่งไหลออกมา และสีหน้าของเธอก็น่าเกลียดมาก บทที่152 เป็นคุณใช่ไหม หนานกงหลินกระโดดขึ้นและชี้ไปที่หนานกงเย่ด้วยความโกรธ คุณใส่เข็มนี้ลงในฉินของฉันเพียงเพื่อให้ฉันเป็นตัวตลกใช่ไหม และหนานกงเย่ก็ไม่ได้รับบาดเจ็บนี่มันจงใจเกินไป ไม่น่าแปลกใจเลยที่หนานกงเย่จะไม่ตกหลุมรักกลอุบายนี้ เธอคงรู้แล้วและพยายามหลอกตัวเองอย่างจงใจ หนานกงเย่มองไปที่หนานกงหลินด้วยความประหลาดใจ และมองไปที่หนานกงหลินอย่างไร้เดียงสา แล้วพูดว่า น้องหญิงสี่คุณกำลังพูดถึงอะไร คุณโกหก ไฟลุกอยู่ในใจของหนานกงหลินและเธอก็ลืมเรื่องอื่นไป ลืมว่าตอนนี้เธออยู่ที่ไหน นี่มันเข็มของฉันชัดๆ หนานกงหลินปิดปากทันที เธอล้มเหลวในการวางแผนต่อต้านใครสักคน แต่กลับถูกวางแผนต่อต้านกลับ นี่คงเป็นเรื่องตลกมากถ้าบอกไป หนานกงหลินอยากจะพูดแต่ทำไม่ได้ ใบหน้าของเธอแดงก่ำจากการกลั้นเอาไว้ และดวงตาของเธอก็แทบจะลุกเป็นไฟ มันไม่เหมาะที่จะทำฉากแบบนั้น ใบหน้าของฟางอยู่มืดมน ในตอนแรกเขาไม่ได้หยุดหนานกงหลินไม่ให้พูด เพราะมันดูไม่เหมือนว่าเธอแกล้งทำ แต่เมื่อมาถึงประเด็นสำคัญในเวลาต่อมา หนานกงหลินลังเลและปฏิเสธที่จะบอกความจริง จะเป็นอะไรได้อีกถ้าเธอไม่มีสิ่งใดในใจ ไม่เป็นไรถ้าคุณเล่นฉินไม่เก่งหนานกงหลิน คุณจะสงบสติอารมณ์ไม่ได้เมื่อเรียนฉิน ดูเหมือนว่าคุณไม่อยากเรียนต่อ ถ้าคุณไม่อยากเรียนก็ไม่ต้องเข้าสิ ฟางอยู่ชี้ด้านนอกประตู เขาโบกมือให้หนานกงหลินออกไป หนานกงหลินต้องการปกป้องตัวเอง แต่รู้ว่าสิ่งนี้จะทำให้ฟางอยู่รำคาญมากขึ้น เธอจ้องมองไปที่หนานกงเย่อย่างดุเดือด และวิ่งออกจากโรงเรียนส่วนตัวด้วยดวงตาสีแดง โดยมีซิงอยู่ติดตามหลังอย่างใกล้ชิด หนานกงหลินวิ่งกลับไปที่ห้องของเธอด้วยดวงตาสีแดงและในที่สุดก็อดไม่ได้ที่จะโยนตัวเองลงบนเตียงและน้ำตาไหล เดิมทีเธอต้องการระบายความโกรธแทนนางห่วงแม่ของเธอ แต่เธอไม่คาดคิดว่าจะต้องรับผลที่ตามมาแทน ไม่เพียงแต่มือของเธอถูกแทงด้วยเข็มเท่านั้น แต่เขายังถูกฟางอยู่ดุอีกด้วย ทั้งหมดนี้เกี่ยวข้องกับหนานกงเย่ หนานกงเย่ เธอตะโกนชื่อทีละคำ และกวาดทุกสิ่งบนเตียงลงบนพื้นอย่างบ้าคลั่ง ฉันยังไม่จบกับคุณ เสียงฉินอันเยือกเย็นดังก้องกังวาน ในห้องฉินฟางอยู่มีท่าทีเคร่งขรึม มือของเขาสัมผัสสายอย่างสง่างาม และดวงตาของเขาเพ่งความสนใจแค่ฉินใต้นิ้วของเขาเท่านั้น ธูปหอมที่มุมห้องค่อยๆไหม้และเสียงฉินค่อยๆเบาลง เหลือเพียงเสียงที่ค้างอยู่เท่านั้น หนานกงเฉิงและหนานกงเย่ยังคงดื่มด่ำกับดนตรีอันไพเราะ และไม่สามารถกลับคืนสู่ความรู้สึกได้เป็นเวลานาน ตอนนี้การเรียนของฉันเรียนจบลงแล้ว หนานกงเฉิงขอให้ฟางอยู่เล่นดนตรี ท้ายที่สุดเธอลองดู เธออยากรู้ว่าทักษะการเล่นฉินของเธอ เมื่อเทียบกับปรมาจารย์จะได้ไกลแค่ไหน ฟางอยู่ไม่ปฏิเสธ เธอวางมืออย่างเคร่งขรึมและเล่นฉินอย่างสบายๆ ทำให้ผู้คนเคลิบเคลิ้ม พวกเขาไม่สนใจว่าเธอเล่นอย่างไร และทักษะการเล่นฉินของเธอนั้นยอดเยี่ยมมาก อาจารย์ฉันยังห่างไกลจากคุณ หนานกงเฉิงถอนหายใจด้วยความยอมแพ้ แม้ว่าทักษะของเธอจะดี แต่เธอก็อ่อนแอเล็กน้อยในแง่ของอารมณ์และความคิดทางศิลปะ ฟางอยู่ยิ้มด้วยสายตาอย่างพึงพอใจและพูดอย่างใจเย็น เมื่อทักษะถึงระดับหนึ่ง ทุกคนก็เหมือนกัน ความคิดทางอารมณ์เท่านั้นที่เป็นปัจจัยที่แท้จริง ที่กำหนดคุณภาพของเสียงฉินของบุคคล ฉันก็คิดเกี่ยวกับเรื่องนี้ด้วย ในตอนแรกฉันใช้เวลานานกว่าจะเข้าใจ ศิษย์น้อมรับการสั่งสอนจากอาจารย์ หนานกงเฉิงหนานกงหยานและหนานกงเย่พูดพร้อมกัน แน่นอนด้วยประสบการณ์ปัจจุบันของคุณ อารมณ์และความคิดทางศิลปะไม่สามารถบังคับได้ ฟางอยู่กล่าวอย่างตรงไปตรงมา แต่ตามระดับของคุณหนูใหญ่และคุณหนูสามในปัจจุบัน มันก็เพียงพอแล้วที่จะเข้าร่วมในการแข่งขันจิงซินฮุยต่อไป ฟางหยูกล่าว ใบหน้าของเขาสงบ แต่คำพูดของเขาทำให้ผู้คนไม่สามารถสงบสติอารมณ์ได้ บทที่ 153 จินซินฮุยเป็นการแข่งขันความสามารถพิเศษที่จัดขึ้นทุกๆ3 ปีในเมืองหลวง ซึ่งมีเพียงผู้หญิงเท่านั้นที่เข้าร่วมได้ ก่อตั้งโดยผู้หญิงที่มีความสามารถมากเมื่อหลายร้อยปีก่อน ผู้หญิงคนนั้นมีความเชี่ยวชาญด้านฉินหมากรุกการประดิษฐ์ตัวอักษรและการวาดภาพ เธอเอาชนะผู้หญิงที่มีความสามารถทั่วแผ่นดิน และกลายเป็นหนึ่งในผู้หญิงที่มีความสามารถไม่กี่คนในยุคนั้น ที่สามารถฝากชื่อของเธอไว้ในประวัติศาสตร์เคียงข้างนักปราชญ์ชาย ทั่วแผ่นดินยกย่องเธอสำหรับคำพูดที่สวยงามและจิตใจที่สวยงามของเธอ ดังนั้นคนรุ่นต่อๆไป การชุมนุมที่จัดขึ้นและเป็นผู้หญิงที่เข้าร่วมเท่านั้นว่า จินซินฮุย จะแข่งขันในการแข่งขันแสดงความสามารถต่างๆภายในไม่กี่วัน ผู้ชนะจะไม่เพียงแต่มีชื่อเสียงเท่านั้นแต่ยังจะเพิ่มคุณสมบัติให้กับการแต่งงานของพวกเขาด้วย ท้ายที่สุดแล้วความสามารถก็เป็นส่วนสำคัญอย่างยิ่ง ในการที่ผู้หญิงในเมืองหลวงมองหาลูกสะใภ้ของตน จินซินฮุย หนานกงเฉิงกระซิบดวงตาของเธอเต็มไปด้วยความทะเยอทะยาน จินซินฮุย หนานกงเย่พึมพำด้วยเสียงต่ำ ดวงตาของเธอสั่นไหว โดยธรรมชาติแล้วเธอรู้เกี่ยวกับการแข่งขันจินซิน แต่ในชีวิตก่อนของเธอ มีเพียงหนานกงเฉิงในบรรดาเด็กผู้หญิงในคฤหาสน์หนานกงเท่านั้น ที่ไปเข้าร่วมการแข่งขันจินซินครั้งนั้น หนานกงเฉิงดำเนินชีวิตตามความคาดหวังของครอบครัวเธอ และได้รับรางวัล3 รายการ ไม่เพียงแต่เธอจะกลายเป็นบุคคลที่โด่งดังที่สุดในแผ่นดินเท่านั้น เธอยังได้รับความสนใจจากตระกูลหนานกงอีกด้วย ในเวลานั้นนางเจ้าภูมิใจในตัวลูกสาวของเธอมาก และคิดว่าการแต่งงานของลูกสาวของเธอ คงจะราบรื่นตั้งแต่นั้นเป็นต้นมา แต่เธอไม่อยากให้หนานกงเย่แข่งขัน เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ดวงตาของหนานกงเย่ก็แสดงท่าทางที่ซับซ้อน คุณหนูสามคุณไม่ต้องกังวลไป ฟังอยู่คิดว่าหนานกงเย่เป็นคนขี้กังวลเพราะเธอยังเด็ก และไม่กล้าเข้าร่วมการแข่งขันจินซิน เขาจึงปลอบใจเธอ ยังมีเวลาอีกนาน นอกจากนี้คุณเพียงแค่ต้องเข้าร่วมการแข่งขันดนตรีและศิลปะ เรื่องนี้เป็นเรื่องน่ายินดีอย่างยิ่ง ที่จะได้ผูกมิตรกับคนที่รักในศิลปะฉินด้วยกัน หนานกงเย่ไม่สามารถบอกฟังอยู่ว่าเธอไม่กังวลใจได้ เธอหายใจเข้าลึกๆและแสดงรอยยิ้มเล็กน้อย ขอบคุณอาจารย์ฉันเข้าใจแล้ว หนานกงหลินหรี่ตาลงเล็กน้อย ซ่อนความอิจฉาไว้ในดวงตาของเธอ แต่เธอก็กลับมาเป็นปกติอย่างรวดเร็ว ยิ้มและแสดงความยินดีกับหนานกงเฉิงและหนานกงเย่ หลังเลิกเรียนหนานกงเย่คำนวณว่าใกล้ถึงเวลาแล้ว จึงเขียนข้อความและส่งคนไปส่งให้คฤหาสน์เอินกัวกง วันรุ่งขึ้นหนานกงเย่ได้รับคำตอบจากเจียงอี้ซี โดยบอกว่าเธอยินดีเป็นอย่างยิ่ง ที่หนานกงเย่จะมาเยี่ยมคฤหาสน์เอินกัวกง หนานกงเย่จึงไปที่ห้องโถงหลงอันเพื่อรายงานเรื่องนี้ต่อนางซู หากเธอสามารถผูกมิตรกับคุณหนูใหญ่จากคฤหาสน์เอินกัวกงได้ นางซูจะไม่คัดค้านโดยธรรมชาติ2 วันต่อมาหนานกงเย่จัดการสิ่งต่างๆอย่างระมัดระวัง และพาอี้เหมยขึ้นรถม้าที่ทางบ้านเตรียมไว้ หลังจากที่รถม้ามาถึงคฤหาสน์เอินกัวกง สาวใช้ที่รับใช้คฤหาสน์เอินกัวกงก็มาทักทายเธอ และพาหนานกงเย่ไปที่ลานบ้านของท่านหญิงเอินกัวกงก่อน ในห้องโถงใหญ่นางเอินกัวกงนั่งอยู่บนที่นั่งด้านบน และฮูหยินซื่อจือนั่งอยู่ข้างๆเธอ ห้องโถงใหญ่กว้างขวางมากและเครื่องใช้ภายในก็ดูพิเศษมาก ที่นั่งไม้จันสีแดงที่พวกเขานั่งนั้นเป็นไม้จันสีแดงอันล้ำค่าอย่างยิ่ง หนานกงเย่ทักทายพวกเขาด้วยรอยยิ้ม ทันทีที่เธอยืนขึ้น นางเอินกัวกงก็พูดอย่างใจดี คุณหนูหนานกงไม่จำเป็นต้องสุภาพกรุณานั่งลง วันนี้นางเอินกัวกงสวมชุดสีทองปักสีสดใส สวมเสื้อผ้าที่มีลวดลายดอกโบตัน ผิวของเธอเป็นสีดอกกุหลาบ และอาการของเธอก็ดีขึ้นอย่างเห็นได้ชัด ฮูหยินซื่อจือสวมผ้าไหมสีม่วงและกระโปรงสีมรกตดูอ่อนโยนและสง่างาม ขอบคุณสำหรับใบสั่งยาของคุณ นางเอินกัวกงยิ้มอย่างใจดีและพูดเบาๆ ฉันไม่ปวดหัวมานานแล้ว แม้ว่าคุณจะอายุน้อย แต่ฉันไม่คิดว่าทักษะทางการแพทย์ของคุณจะยอดเยี่ยมขนาดนี้ หนานกงเย่ยอมรับคำชมของเธอด้วยรอยยิ้ม ไม่แปลกใจกับความสามารถของเธอ นางเอินกัวกงและฮูหยินซื่อจือต่างมองหน้ากัน ทั้งคู่ไม่คิดว่าหนานกงเย่เด็กหญิงตัวเล็กๆที่อายุต่ำกว่า10 ปี จะมีน้ำใจขนาดนี้ เธอสมควรที่จะเป็นลูกสาวที่ถูกต้องตามกฎหมายของตระกูลหนานกง ในความเป็นจริงการมาเยือนคฤหาสน์ของเอินกัวกงอย่างกระทันหันของหนานกงเย่ ดูเหมือนจะเป็นการกลับมาเยี่ยมเจียงอี้ซี อันที่จริงเป็นเพราะเจียงอี้ซีพูดไว้ระหว่างการเยี่ยมครั้งสุดท้ายของเธอ เรื่องงานแข่งขันจินชินฮุย และเจียงอี้ซีก็เชิญเธอมาที่นี่วันนี้เพื่อเพลิดเพลินกับดอกไม้ หนานกงเย่เดาเจตนาของเจียงอี้ซีอย่างคลุมเครือ ดังนั้นเธอจึงตอบรับคำเชิญมายังตระกูลเจียง แน่นอนว่าเมื่อเธอมาถึงคฤหาสน์ของเอินกัวกง คนที่มาทักทายเธอไม่ใช่เจียงอี้ซี แต่เป็นคนของนางเอินกัวกง นางเอินกัวกงลังเลอยู่ครู่หนึ่งแล้วโบกมือให้คนรับใช้ออกไป หนานกงเย่ไม่แปลกใจกับการกระทำของเธอ และส่งสัญญาณให้อี้เหมยก้าวถอยหลังเช่นกัน เธอนั่งบนเก้าอี้ด้วยใบหน้าสงบ รอให้อีกฝ่ายก้าวต่อไป ห้องโถงเงียบไปนานก่อนที่นางเอินกัวกงจะพูดในที่สุด คุณหนูหนานกงมีข่าวจากท่านตาของคุณบ้างไหม หนานกงเย่ตอบอย่างสุภาพ เรียนท่านหญิงไม่มีข่าวจากตาของฉันเลย ขณะที่เธอพูด สายตาของเธอจ้องมองไปที่ฉากด้านหลังนางเอินกัวกงในห้องโถงโดยไม่ได้ตั้งใจ และโดยไม่คาดคิดก็เห็นรองเท้าปักที่สวยงามมากคู่หนึ่ง นอกเหนือจากสิ่งอื่นใด เธอยังคุ้นเคยกับรูปแบบการปักบนรองเท้าปักเป็นอย่างดี เพราะเธอเคยสวมมาแล้วในชาติที่แล้ว เธอเคยสวมรองเท้าแบบนี้ที่มีนกฟีนิกซ์บินคู่หนึ่งปักอยู่ ในที่สุดก็มาแล้ว หนานกงเย่คิดกับตัวเอง ฮองเฮาต้องอยู่หลังฉาก องค์ชายห้าเป็นโอรสคนเดียวของฮองเฮา ตอนนี้องค์ชายห้ามีสุขภาพย่ำแย่ และไม่มีข่าวคราวจากตาของเธอ ในที่สุดฮองเฮาก็ตัดสินใจวางเดิมพันกับตัวของเธอเอง ดวงตาของนางเอินกัวกงเผยให้เห็นร่องรอยของความผิดหวังแล้วเธอก็ถามว่า คุณหนูหนานกง ครั้งสุดท้ายคุณบอกว่าคุณแน่ใจว่าสามารถรักษาโรคขององค์ชายห้าได้ เธอพยักหน้าอย่างมั่นคงและบอกว่า เย่เอ๋อได้ศึกษาบันทึกเวชปฏิบัติ และหนังสือทางการแพทย์ของตาอย่างรอบคอบ และเชื่อมั่นว่าสาเหตุที่องค์ชายห้าทรงอ่อนแอและประชวร ก็เพราะเขาถูกวางยาพิษและไม่ใช่ยาพิษธรรมดา มันเกิดจากพิษตั้งแต่เป็นทารกในครรภ์ระหว่างตั้งครรภ์ อย่างไรก็ตามพิษนี้เป็นความลับมาก และยากสำหรับแพทย์ของจักรพรรดิที่จะตรวจพบ จากเบาะแสจากบันทึกทางการแพทย์ของตา เย่เอ๋อจึงมั่นใจมาก นั่นหมายความว่าสุขภาพที่ไม่ดีขององค์ชายห้าไม่ได้เกิดจากการคลอดก่อนกำหนด แต่เกิดจากการวางยาพิษ เมื่อนึกถึงสิ่งนี้ใบหน้าของนางเอินกัวกงและฮูหยินซื่อจือก็เปลี่ยนสี หนานกงเย่ยังได้ยินเสียงเล็กน้อยดังมาจากด้านหลังฉากอย่างชัดเจน และเห็นได้ชัดว่าฮองเฮาทรงตกตะลึงอย่างยิ่ง นางเอินกัวกงระงับจิตใจที่ปั่นป่วนของเธอและถามว่าถ้าอย่างนั้นคุณหนูหนานกง คุณช่วยบอกวิธีรักษาให้ฉันหน่อยได้ไหม หนานกงเย่ตอบอย่างมั่นใจ ต้องใช้สมุนไพรและการฝังเข็มร่วมกัน การจ่ายยาที่ถูกต้องขนาดของยา ฉันไม่สามารถยืนยันได้จนกว่าฉันจะตรวจสอบชีพจรขององค์ชายห้า พิษนี้ร้ายแรงขนาดไหน สามารถรักษาให้หายขาดได้หรือไม่ มันจะส่งผลต่ออายุขัยของลูกชายของฉันหรือไม่ ในที่สุดฮองเฮาที่อยู่ด้านหลังฉากก็อดไม่ได้ที่จะเดินออกมา ชุดผ้าลายพระจันทร์อ่อนโยน สง่างาม แต่ในเวลานี้แม้ว่าเสียงของเธอจะสงบ แต่ก็เต็มไปด้วยความวิตกกังวล และเบื้องหลังเธอคือคุณยายหลี่คนสนิทของเธอ